ขวัญ อ่ะเริ่มค่ะห้าสี่สามสองอ้าวขวัญขากับ TikTok Award วันนี้ครั้งแรกเลยเป็นไงบ้างคะความรู้สึกที่มาร่วมงานค่ะ
ก็จริงๆต้องขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่ยังให้การต้อนรับพี่ขวัญอย่างอบอุ่นนะคะ ถึงแม้ว่าแบบพี่ขวัญจะอยู่วงการมาร่วม สามสิบ ปี แต่ว่าทุกคนก็ยังคิดว่าพี่ขวัญยังเด็กอยู่ ยังเป็นเจนใหม่อยู่ ก็ขอบคุณทุกคนค่ะ วันนี้ก็ขวัญก็ปรับตัวเองมาตามที่ที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะ เห็นแบบบรรยากาศเป็นไงขวัญครั้งแรกเลยอลังการยิ่งใหญ่มาก
ก็จริ อบอุ่นมากนะคะ เพราะว่าก็จะมีน้องๆ พี่ๆทุกคนที่เราเห็นใน
เออ
TikTok ตลอดอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็
อืม
คือโดยส่วนตัวพอตอนที่เราเคยจัดงานอีเวนต์ของ ยู ซี่ ครบรอบ ห้า ปี เราก็มีพี่ๆ เชิญ creator ทุกท่านนะคะมาร่วมงานด้วย เพราะว่าเราเห็นตัวตนทุกคนน่ะจากใน TikTok แล้วขวัญก็รู้สึกว่าเราอยากให้กำลังใจทุกคนในที่นี้ เพราะว่าทุกคนเป็นดาวได้โดยที่เขาใช้สองมือของเขาทำเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ แล้วก็อยากสนับสนุนทุกๆคนที่แบบไม่ว่าคิดคอนเทนต์ ทุ่มทุนในการที่แบบว่าตกน้ำตกท่าทำแต่งตัวอะไรแปลกๆอะไรอย่างเงี้ย เราก็แบบเออเป็นกำลังใจให้น้องๆพี่ๆทุกๆคนนะคะ
อย่างตัวขวัญเองก็เหมือนแบบ create จาก TikTok อะไรได้แบบเยอะเหมือนกันเนาะ
อย่างขวัญถือว่าเราก็ไม่ได้ไม่ได้ create มากขนาดนั้น แต่ว่าเราใช้ชีวิตเรามาอยู่ใน TikTok ทำให้เราแบบเหมือนมีความเป็นเป็น real life มากขึ้นในชีวิตจริง เพราะว่าบางคนอาจจะสัมผัสได้จากคำว่าขวัญอุษามณีในเรื่องของละครหรือคำว่าดาราอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่า TikTok เนี่ยก็จะทำให้ขวัญใกล้ชิดกับแฟนๆละครมากขึ้น รู้จักตัวตนขวัญมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่ว่าแบบเออร้องไห้ drama ในแบบว่าเจ้าน้ำตาอย่างเดียว หรือว่าแบบทำงานทำธุรกิจรับสมัครคนอย่างเดียว
เออ เหมือนได้เห็นอะไรอีก
ค่ะ
part หนึ่งของขวัญเนาะในจาก
ใช
TikTok ที่เราได้เล่น
่ใช่ค่ะ ก็เหมือนเปิดคำว่าขวัญอุษามณีให้กว้างมากขึ้นกว่าเดิม
อ่ะฝากติดตามหน่อยครับแอคคอมเมนต์เขาของขวัญเผื่อใครแบบจะมาติดตาม
ค่ะก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ใครที่อยากจะเข้ามาอยู่ในชีวิตจริงของคำว่าขวัญอุษามณีก็สามารถเข้ามาอยู่ได้ในเอ่อ TikTok นะคะ เค ดับเบิลยู เอ เอ็น
อืม
แล้วก็อะไรนะ
อะไรอ่ะ
เค ดับเบิลยู เค ดับเบิลยู เอ เอ็น เอ้ย อะไรวะ
อ่ะ
อ๋อ ขวัญอุษาเก้า เค ดับเบิลยู เอ เอ็น แล้วก็ ยู เอส เอ แล้วก็เก้าค่ะ เพราะว่าขวัญก็จะมีครบหมดในเรื่องของความสวย ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องทำเล็บ Delivery ด้วย แล้วก็จะมีหน้าร้าน ขวัญก็จะเอาทุกอย่างอยู่ใน TikTok ของขวัญค่ะ
อ่ะเห็นเหมือนล่าสุดเหมือนว่าจะมีแบบห้าปีแล้วเราจะไม่มีแล้วเหรอขวัญหรืออะไรยังไงครับ
ใช่ค่ะ
จะลาออกจากวงการ
ก็ คือคำว่าในวงการมันไม่มีคำว่าลาออกอยู่แล้วอะค่ะ ถูกไหม แล้วก็ แต่ว่าเพียงขวัญทำงานหนักทั้งชีวิตมาตั้งแต่เด็ก ๆ อยู่แล้ว แล้วก็เราทำงานหนัก เราก็ ทุกคนน่ะค่ะต้องมี goal ต้องมีเป้าหมายในชีวิต ขวัญก็เหมือนกันว่าที่ขวัญพูดมันก็เป็น เป็น goal ของขวัญ เป้าหมายในชีวิตขวัญคือ ถ้าเราเลือกได้ไม่มีใครอยากนั่งทำงานทั้งชีวิตจนถึงอายุ เจ็ดสิบ หรอก เพราะฉะนั้นตอนเนี้ยขวัญก็ต้องสร้างฐานขวัญให้มั่นคง เพื่อที่ว่าต่อไปขวัญจะได้นั่งเฉย ๆ อยู่ในสวนกุหลาบของขวัญได้ มันไม่ใช่เรื่องน่าเศร้า มันเป็นเรื่องที่งดงามว่า ฉันจะนั่งเฉย ๆ อยู่กับสวนกุหลาบ อย่างเงี้ย อืม นั่งทำเล็บสวย ๆ
อ๋อก็คือเรามีความคิดอย่างนี้มันเป็นเพราะอะไรเราเบื่อหรือเราอิ่มตัวหรืออะไรอย่างนี้ไหมขวัญ
ไม่ได้เบื่อ ไม่ได้อิ่มตัวค่ะ เพียงแต่ว่าเราอยากอยู่ในจุดที่ว่าเราตื่นนอนมาได้ทำอะไรในสิ่งที่เราชอบ อย่างเงี้ย ทำอาหาร ชงชา ทำเบเกอรี ดูลูกค้าของเรา ทำเล็บ ดู Raw Mat อะไรใหม่ ๆ มา หรือว่าดู Raw Mat Cosmetic อะไรที่มันทำให้แบบผู้หญิงเราสวยมากขึ้น แล้วเราชอบแต่งหน้า อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เออเราก็เหมือนจุด
แต่ก็
จุดไคลแม็กซ์ในชีวิตเรา เราสามารถเลือกทำสิ่งที่เรามีความสุขมากขึ้นในการที่มอบความสวย มอบความเป็นขวัญอุษามณีให้กับคนอื่น